เหตุผลที่คนส่วนใหญ่นะครับจมอยู่กับความคิดมาก คิดวน คิดหมกมุ่น แล้วก็คิดอยู่ซ้ำๆในเรื่องที่เราไม่ต้องการ แน่นอนครับเหล่านั้นเป็นเพราะว่าเราโฟกัสผิดจุด และเราโฟกัสแค่ตัวเราเองครับ การโฟกัสแค่ตัวเราเอง เอ้าโอป้า ถ้าเราจะสำเร็จเราต้องโฟกัสที่ตัวเราเองไม่ใช่เหรอ จริงๆ การโฟกัสนะครับในเชิงบวกอันนี้ถูกแล้วนะครับ แต่การโฟกัสเวลาที่คุณคิดลบครับ เช่นคุณโฟกัสในเรื่องของปัญหาการเงิน คุณโฟกัสในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ แน่นอนครับ สิ่งใดที่เราโฟกัส สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ และส่วนใหญ่คนส่วนมากนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โฟกัสไปในทางที่ผิดจุดครับ เช่น อาจจะยกตัวอย่างละกัน มองเห็นเอ่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราโฟกัสผิดจุดนะครับว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นความคิดที่ไม่ถูก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในวันนี้ถ้าเกิดว่า สิ่งที่คุณรู้สึกขาดแคลนอยู่หรือเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ มีบทเรียนหนึ่งจากโทนี่โรบินที่โอป้าอยากจะแบ่งปันครับ เขาบอกว่าในวันหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ เขาเห็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยพาแม่เขามากินข้าวนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเจ๋งจังเลยพาแม่มากินข้าว เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้ก็แม่ฉันนี่ทำไมฉันจะดูแลไม่ได้ นี่มันแม่ของฉัน มันจะถูกจะแพงแต่ว่ามันคือแม่ของฉัน ฉันก็จะพาแม่ฉันมากินร้านอาหารแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอาหารบุฟเฟ่โทนี่โรบินนะครับ วันนั้นเนี่ยวันที่เขาไม่มีเงินแล้วเขายังไม่ได้ดังแบบตอนนี้นะ เขายังเป็นแบบภารโรงอยู่เลย เขามีเงินสุดท้ายนะครับอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ให้กับเด็กคนนั้นไป โดยที่ไม่คิดเลยนะครับว่าตัวเองจะเหลือเงินไว้ใช้หรือเปล่า และนั่นเป็นครั้งแรกครับที่โทนี่โรบินบอกว่ายิ่งคุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลน หรือรู้สึกว่าไม่มี คุณยิ่งต้องให้มากกว่าเดิม เพราะในช่วงณขณะหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณใจฟูใจเหลือเฟือ ในจุดๆนั้นแหละครับเป็นการที่จะ light up ระดับใจคุณขึ้นมา แน่นอนครับการผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความสัมพันธ์ คุณจะต้องผ่านมันไปด้วยของกำลังใจกำลังของจิตใจของคุณเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่เราเนี่ยให้กับคนอื่นไปนะครับเหมือนตอนที่โทนี่ให้ไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีข้อผูกมัดในเรื่องของความขาดแคลนอีกเลย เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะมีเงินเหลือใช้หรือเปล่านะครับแต่เขาสามารถที่จะให้เด็กให้เด็กคนนั้นเนี่ยเอาเงินของเขาไปเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยาคนที่ลำบากกว่าเห็นไหมครับเขามองเห็นคนที่ลำบากมากกว่าเขาเขาเลยรู้สึกว่าเออฉันน่ะยังมีมากกว่าเขาอีกแล้วฉันยังโชคดีมีโอกาสหาเงิน พอวันต่อมาครับโทนี่โรบินนะครับก็ได้รับจดหมายครับทั้งที่เขาไม่มีเงินนะแต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเสียเงินอะไรเขาก็ได้รับจดหมายครับจากเพื่อนคนหนึ่งที่เคยยืมเงินเขาไปนานแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยฉันจะใช้จ่ายเงินเธอนะเพราะว่าเนี่ยฉันยืมเงินเธอไปนานแล้วฉันรู้สึกเกรงใจมากๆอยู่ๆเพื่อนคนนั้นเนี่ยที่แบบติดต่อไม่ได้นะครับก็ติดต่อโทนี่โรบินมาทำให้โทนี่โรบินเข้าใจว่าเมื่อเราขยายขอบเขตของใจ เราก็จะขยายขอบเขตของรายได้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ายิ่งเราไม่มีเรายิ่งต้องให้มากกว่าเดิม แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณให้ออกไปหรือยังผมโอปป้าอิสานสวัสดีครับ